สวัสดีครับผมพบกับผมช่องพายทงสถิตน้องอาร์ตนะครับ วันนี้ก็ ฝนกำลังจะตกนะครับผม ไปวัดนอน <laughs> ใกล้ๆคุณยายนะครับ ดิ่งอ่ะเติมเฮ้ย นี่ก็ เออ สุดรอ เห็นยังครับ ตามเลยตามเลยไม่ต้องลุกหรอก นอนปะครับ นอนเถิบใบนะครับวันนี้ แค่ตรงนี้นะครับช่องนี้ช่องเดียวก็แพรวัดก็อยู่ได้แล้วสบายเลยนะครับผม เนี่ยเวลาฝนตกมาแพรวัดก็จะไม่เปียกนะครับผม นี่มาอยู่กับคุณยายได้นะครับมีที่พักแล้วนะครับผมเหลือแค่หลักนะครับ หลักตอนนี้คือหลักยังไม่สมบูรณ์นะครับผม พาไปดูหลักก่อนนะครับ อุ้ย หวัดดีแม่แม่ไปเลยหวัดดีจ้าสวยครับเร็วครับสวย แทงดินแล้วนู่น หวัดดีครับเร็วครับเสียงครับมวยโป๊ะ ไม่สนใจนะครับจะเล่นดินอย่างเดียว คุณยายจะได้นอนไหมนี่แพรวัดมาอยู่ตรงคุณยายนอนนี่ฮะหาดูฮะ มาเยอะ ฟ้าก็ร้องครึมๆนะครับ บรรยากาศช่วงบ่ายนะครับวันนี้ ดูหลักนะครับผมนี่ด้วยดูนดูน โยกขา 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 นี่ ไปยกขา ยกขาออกวะ ยกขาออก ต้องปิด มาดูหลักนะครับเออนิ่งเฮ้า เสือเปื้อนมาแล้ว หลักตอนนี้ยังเป็นเชือกอยู่นะครับผมยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับแต่ก็กลัวเชือกขาดนะครับ เชือกก็เล็กด้วยครับ อันนี้หลักชั่วคราวนะครับผม ถ้าหลักจริงๆน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีงบนะครับผมถ้ามีงบน้อยก็จะ ทำต่อมอเพิ่มนะครับ โอ้โหได้แล้วได้แล้ว ถูกไล่ถูกไล่ ถูกช้างไล่นะครับ โอ้โหโอ้โห สวัสดีครับเดี๋ยวครับสวย ครับครับเร็ว เสียงมวย แม่จอยสวัสดีสวัสดีสวัสดีเทนนะครับ อ่าสวยเร็วสวย ครับเร็วเสียง สวัสดีครับไม่เร็วครับย่อลงด้วยย่อลงขา เออ พายวัดกะว่าจะมาช่วยไล่คุณยายนะครับผมไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ไล่ไหมนะครับฝนดู ฟ้าก็มืดมาแล้วนะครับผม โอ้ยดูไอ้ดูถ้ามานอนตรงนี้นี่คือติดเลยนะครับ เป็นทางชันนะครับมันชันนะครับผม ถ้ามัดน้องถ้าน้องมานอนตรงนี้นะครับผมจะลุกขึ้นไม่ได้นะครับ น้องก็ น่าจะไม่นอนแหละนะครับ ก็น่าน้องก็น่าจะรู้เลยนะครับ นี่ก็จะโล่งครับเห็น แม่ดอกรักกับพระเพนะครับ ด้านนู้นนะครับ ต้นกล้วยบัง เล่นดินใหญ่เลยครับสุดหล่อ สุดหล่อ สุดหล่อของเรานะครับผม ฝนก็ปล่อยๆแล้วครับตอนนี้เสียงดังเสียงดัง เสียงดังมวย เสียงเร็ว เราต้อง ใบกล้วย ใบกล้วยน่าจะหล่นนะน่าจะ หมดต้นแน่เลยครับวันนี้ กินอันนี้กินก้านมันด้วย ฉีกน้ำฉีกน้ำ อย่ากินทีเดียวหมดนะครับเดี๋ยวมันจะติด เดี๋ยวมันจะติดอันนี้ครับผมเดี๋ยวจะไม่ย่อยเหมือนวันนั้นอีกนะครับนี่ ฉีกออกน้ำ ฉีกออกนะครับ เราต้องจับไว้นะครับผมเดี๋ยวจะไปกินหมดทีเดียวนะครับ เฮ้ย ยำยำ ปาด กินอย่างเร็วเลย แทบจะไม่ได้สังเกตนะครับเมื่อกี้ กรุบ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 เอา คุณยายก็อยู่นี่นะครับอยู่ใกล้ๆพายวัดเลยนะครับผมแต่พายวัดเดี๋ยวจะจะไม่มัดยาวนะครับมัดประมาณ หนึ่งวานะครับผม ถ้ามัดยาวเดี๋ยวไปพันโซ่คุณยายนะครับ มันก็ต้องมัดสั้นๆไว้ก่อนนะครับผม ไปที่ไปสู่เสาแล้วคุณยาย นี่ก็มืดค่ำมาแล้วครึ้มๆ ท้องฟ้านะครับ เดี๋ยวเอาไม้ไผ่เฮ้ยใบไผ่ไปให้น้องไพวัดกินก่อนนะครับ เอ่อ อ่า ไม่หักนะครับ แล้วคือเราต้องไปตัดนะครับ เดี๋ยวนะต้อง ขอไปเอามีดก่อนนะครับผม นี่ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ทำทำทะดาม โอ้ โอ้ ดึงออกมายากแล้วครับผม สวัสดีครับสวยก่อนเร็ว เสียงดังดัง คุณก็มาแล้วนะครับตอนนี้ เฮ้ ตามพี่ลูกมา มา เป็น กินไผ่นะครับผม คุณยายเนี่ยก็จะกินด้วยถอยดุนถอยถอยถอยดุน เป็น เราเอาคุณยายออกก่อนนะครับเดี๋ยวคุณยายไปกินด้วยเอฟกินครับ มา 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 นี่เงา นี่ก็ ให้น้องไผ่วัดนะครับ กินกอไผ่นะกอเล็กนะครับ ไปลักมาจากตรงนั้นนะครับผม <laughs> กอไผ่อ่อนๆนะครับไผ่วัดจะชอบกินนะครับแต่ถ้าเป็นตัวแก่แบบ ตัวนี้นะครับ น้องก็จะไม่กินนะครับผม ไม่มักนะครับผม มันไม่แซ่บ ต้องกินตัวอ่อนๆนะครับ ดูตอหม้อเราก็ มาตรฐานเกินนะครับ นี่ ดูเชือกกับนิ้วผมนะครับนิ้วผมยังใหญ่กว่าอีกนะครับ เชือกนี่คือเล็กมากนะครับผม เดี๋ยวรอน้องอาร์ตมีทุนนะครับเดี๋ยวอาจจะไป ทำใหม่นะครับเราจะเราจะใช้เหล็กขนาดนี้นะครับผม นี่ครับผมเป็นเหล็กใหญ่นะครับดูเทียบกับมือน้องอาร์ตก็คือ เท่าสองนิ้วเลยครับผม จะได้แบบให้คุณยายมัดด้วยไพวัดมัดด้วยนะครับผม สลับกันมัดนะครับ ว่าตอนนี้ไพวัดก็เป็นหนุ่มแล้วนะครับผม <laughs> โตเป็นหนุ่มแล้วนะครับตอนนี้ ก็อาจจะมีแรง ทำหลักหักได้นะครับผมทำหลักโค่นได้นะครับ เราก็ต้อง ทำหลักแบบมาตรฐานนิดหนึ่งนะครับผม ดูวันนี้ไพวัดแกล้งนะครับหนูเสื้อเปื้อนหมดแล้ว ไม่น่าเลยครับไม่น่าใส่เสื้อสีฟ้ามาเลยนะครับผม วันนี้ก็ช่างยังไม่มาเอา อุปกรณ์กลับบ้านนะครับผม นี่ก็เป็นปูนนะครับเทปูนแล้วก็ทาสีนะครับผม สูงมากนะครับ ดูไพวัดกับ เทิบนะครับผม ถ้าคุณยายมาอยู่นี่ก็ เกือบๆนะครับถ้าเราขึ้นคอ นี่ก็สามารถจับถึงหลังคาได้นะครับผมถ้าขี่ไม่จอยนะครับ คุณยายนี่ก็ อาจจะถึงก็ได้นะครับผม ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับถ้าแม่แม่ เอฟ ซีท่านใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องพายส่งสลิดน้องอาร์ตก็ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม